มรรคญาณเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ชั่วเลยใช่ไหมถ้าพูดถึงประมาณนะ การละกิเลส
ครับ
ละทิฏฐิวิจิกิจฉา เข้าใจเนาะ
ครับ
ละตรงนั้นนะก็คือสมาธิเนี่ยมันเหมือนกับค่อยๆก่อตัวมามันเป็นคณิกะนั่นแหละแต่ก่อตัวมาเรื่อยๆมันหนามัน
อืม สร้าง
ตกผลึกอะตกผลึก
อะไรสร้างอินทรีย์สร้างพละอะไรไปเรื่อยๆนะ
ยิ่งสติเป็นอัตโนมัตินะ มันก็ยิ่งแบบว่าทำความเร็วของเขาเองอะถ้าสติเป็นอัตโนมัติอะนะเขาเรียกอัตโนมัติใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นแหละ
เกิด
ปัญญาเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยให้ปัญญาเกิด สำคัญที่สุดเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าศีลไม่งดงามไปไม่ได้นะ
ใช่
แม้จะมีรูปมีนามนะ ถ้ารักษาศีลไม่ดีมันก็ไปไม่ได้
ตอนแบบ
ต้องศีลเนี่ยต้องเป็น
รักษาศีลห้า
ศีลนี่ต้องเป็นอันดับแรกเลยนะแล้วก็รักษาศีลให้ดีด้วยเพราะว่าก่อนที่โสรสายานจะเกิดหรือว่าญาณ16จะเกิดเนี่ย มันจะเป็นมีพวกศีลวิสุทธิ ศีลจะงดงามและศีลวิสุทธิต้องไปเรียนนะต้องไปเรียนเพิ่มไปทำความเข้าใจไปปฏิบัติให้ดีก่อน นะต้องทำความเข้าใจเรื่องศีลก่อนเมื่อทำความเข้าใจเรื่องศีลเสร็จแล้วถ้ามาปฏิบัติอย่างเงี้ยมันจะเกื้อกัน ศีลสมาธิและปัญญาแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของสติที่มาช่วยใช่ไหมคะ เมื่อศีลงามแล้วเดี๋ยวสติก็เกิดขึ้นเร็วสมาธิก็เกิดขึ้นเร็วอย่างเงี้ยถ้ามีอุปนิสัยคือปัญญาไปรู้ความจริงในรูปนามได้อย่างเงี้ย เนาะดังนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่เป็นรูปแบบ เดี๋ยวจะเขียนรูปแบบวิถีให้หน่อยนึง อันนี้คือทุติยบทนะ สภาวธรรมทั้งหลายที่มีสภาพเป็นความดีไหม
และให้ผลแน่นอน
ให้ผลแน่นอนญาณ16เนี่ยหนึ่งในญาณ16เนี่ย หนึ่งในนี้มีมรรคญาณนะญาณที่14ญาณที่ 14
ครับ ญาณผลญาณ
ญาณที่14เนี่ยเป็น
ปัจจเวก
มรรคจิต4นะ ญาณ14เนี่ยนะ ญาณที่14เป็นมรรคจิต4ว่าโดยรวมนะคะ ว่าโดยรวม ไอ้นั้นมรรคจิต4เนี่ยมันเป็นความดี นะเป็น มีสภาพเป็นความดีนี่ดีสุดโต่งเลย และให้ผลแน่นอนเดี๋ยวจะเขียนรูปแบบให้นะในลำดับแห่งตนเนี่ยพวกเนี้ยคำพูดเนี้ยเดี๋ยวเขียนรูปแบบให้นะเป็นรูปแบบวิถีติดต่อกันไม่มีระหว่างขั้น